สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่ได้รับมาจากทางบ้าน เป็นเรื่องเล่าสั้นๆค่ะ มาจากทางภาคเหนือ ฟังแล้วก็แอบขนลุกนิดๆเหมือนกันนะคะ ชื่อเรื่องป้าข้างบ้านไม่เคยหลับค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ของการใช้เรื่องใกล้ตัวมากๆ มาสร้างบรรยากาศความรู้สึกหลอนๆได้
ใช่ค่ะ คือมันเริ่มง่ายมากเลย แต่ตอนจบนี่สิคะทำให้เราต้องกลับมาคิดเลย
ครับ วันนี้เราก็จะมาลองคุยกันดูว่าเรื่องสั้นๆ แค่นี้ มันสร้างความรู้สึกน่ากลัว หรือว่ามีความหมายอะไรซ่อนอยู่ได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เรื่องมันเล่าจากมุมของเด็กคนหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านข้างๆทุกคืนเลย ก่อนนอนเนี่ยเขาจะมองออกไปนอกหน้าต่าง
ครับ มองไปที่บ้านข้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเห็นหน้าต่างชั้นสองของบ้านหลังนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เด็กเขาเรียกว่าป้านะคะ นั่งนิ่งๆ อยู่ตรงริมหน้าต่าง มองออกมาข้างนอก
ๆอ๋อเห็นทุกคืนเลยเหรอครับ
ทุกคืนเลยค่ะ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนตีหนึ่งตีสองก็ยังเห็นภาพเดิมๆ ป้าคนนี้นั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเลยค่ะ
อืม การเห็นอะไรซ้ำๆแบบนี้นะครับ แรกๆก็อาจจะแค่ เอ๊ะ แปลกๆ สงสัยเฉย
ใช่ค่ะ
ๆแต่พอนานๆเข้าไอ้ความไม่เปลี่ยนแปลงนี่เลยครับ มันเริ่มทำให้รู้สึกไม่สบายใจ
นั่นสิคะ มันเหมือนมีความน่ากลัวบางอย่างในความนิ่งๆ แบบนั้นนะคะ
ครับ เหมือนมันไม่ธรรมชาติ เหมือนนาฬิกาที่มันตายไปแล้ว แต่ยังแขวนอยู่ตรงนั้น มันดูผิดที่ผิดทางไปหมด
ใช่เลยค่ะไอ้ความรู้สึกผิดที่ผิดทางนี่แหละ มันก็สะสมมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเด็กก็แบบไม่ไหวแล้วสงสัยมาก ก็เลยตัดสินใจถามแม่
อ๋อ ถามตอนไหนครับ
ตอนที่แม่กำลังจะกล่อมเข้านอนพอดีค่ะ ถามง่ายๆเลยว่า แม่คะ ป้าข้างบ้านคนนั้นน่ะทำไมเขานั่งอยู่ตรงนั้นตลอดเลย ไม่เห็นไปไหนเลยคะ
แล้วนี่ก็คือจุดเปลี่ยนจุดหักมุมของเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำตอบของแม่ที่แบบว่าตอบกลับมาเรียบๆแต่ฟังแล้ว โอ้โหขนลุกเลย
ฟังแล้วช็อกไปเลยค่ะ แม่ตอบว่าลูกหมายถึงบ้านหลังนั้นน่ะเหรอ บ้านนั้นไม่มีคนอยู่มา3 ปีแล้วนะลูก
โห จากที่แค่สงสัยแปลกๆ นี่กลายเป็นความกลัวจับใจเลยนะครับ ทันทีเลย
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่เคยเห็นทุกคืน จนชินตาว่ามันแปลก แต่มันก็อยู่ตรงนั้นตลอด กลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็น่ากลัวมากๆไปเลย
เหมือนโลกทัศน์หรือสิ่งที่รับรู้มาตลอดมันพังลงมาในประโยคเดียวเลย
จริงๆ ค่ะ แล้วเรื่องเนี้ยเขาก็มีเหมือนข้อคิดสั้นๆ แนบมาด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันว่ามันสรุปแก่นของเรื่องได้ดีมากเลย คือความเงียบอาจซ่อนบางอย่างที่เสียงดังยังไม่กล้าพูดค่ะ
ข้อคิดนี้ลึกซึ้งดีนะครับคำว่าความเงียบในที่นี้เนี่ยมันคงไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีเสียงอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ มันน่าจะหมายถึงอย่างอื่นด้วย
ครับ อาจจะหมายถึงสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดถึง สิ่งที่ถูกมองข้ามไป หรือบางทีก็เป็นความจริงที่ถูกปิดบังเอาไว้ เหมือนในเรื่องนี้ไงครับ
อ๋อ คือภาพป้าที่นั่งนิ่ง ๆ นั่นคือความเงียบที่เด็กเห็นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือความเงียบหรือสิ่งที่เห็นจนชินตา แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ ไม่มีคนอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ข้างหลังความเงียบนั้นอีกทีหนึ่ง
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าความเงียบในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่บรรยากาศวังเวง แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย
ถูกต้องครับ มันเล่นกับความรู้สึกคนเราว่า สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด การรับรู้ของเรามันอาจจะถูกจำกัด หรือบางทีก็ถูกหลอกด้วยความคุ้นเคยนี่แหละครับ
อ๋อ เหมือนเรื่องนี้ใช้ความเงียบของบ้านร้าง กับภาพนิ่ง ๆ ของป้ามาหลอกเรา
ใช่ครับเพราะความจริงเฉลยออกมา ไอ้สิ่งที่เคยดูธรรมดาธรรมดา มันกลับกลายเป็นน่ากลัวที่สุดไปเลย เพราะมันทำลายความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเห็นไปหมดเลย
สรุปแล้วหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการพาเราไปสำรวจความน่ากลัวที่มันซ่อนอยู่ในความธรรมดาธรรมดารอบตัวเรานี่เองใช่ไหมคะ
ครับ ใช้ภาพซ้ำๆ นิ่ง ๆ มาสร้างความอึดอัด แล้วก็หักมุมด้วยความจริงที่พลิกทุกอย่างไปเลย
แล้วสุดท้ายก็ทิ้งความรู้สึกถึงความเงียบ ที่มันอาจจะซ่อนความจริงที่น่ากลัวกว่าไว้ข้างใน
ครับ เรื่องนี้มันเหมือนมาย้ำเตือนเราถึงพลังของสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับการรับรู้ของเราเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับ ไม่ได้เพิ่มข้อมูลอะไรจากเรื่องนะ แค่ต่อยอดความคิดเฉยๆ
ได้เลยค่ะ
ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีความจริงที่เงียบงันแบบนี้ ซ่อนอยู่รอบตัวเราอีกบ้างหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ครับ สิ่งที่เราเห็นจนชิน หรือเรื่องที่เราได้ยินจนคุ้น จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าวันหนึ่งความจริงนั้นมันเผยออกมา มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ